ของเล่นใหม่สำหรับ content creator อินฟลูเอนเซอร์และพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ สายไลฟ์สดในนาทีนี้เนี่ยจะไม่รู้จักกล้อง VenusLiv Air ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องมือสร้างรายได้ที่สำคัญตัวหนึ่งเลย ถ้าเรามีคนไลฟ์หลายคนเนี่ยเราก็สามารถปรับแสงสีปรับผิว แล้วก็เซฟเป็น preset ได้แยกจากกัน ทีนี้คนมาไลฟ์เนี่ยเปลี่ยนคนมานั่งกดเปลี่ยน preset แล้วก็ไลฟ์ได้เลย ซึ่งหลาย ๆ คนอาจจะเคยซื้อเว็บแคมราคาหมื่นกว่า เพราะอยากได้ความคมชัดของเว็บแคม เฮ้ย แต่มันสู้ Hollyland VenusLiv Air ไม่ได้เลยนะ ที่เวลาเราไลฟ์สดเนี่ย เราต้องการแค่ไม่กี่อย่างแหละ ภาพสวย skin tone ดี โฟกัสไว นี่คืออีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ต้องการไลฟ์ ในคลิปนี้ครับไอจะมารีวิวกล้อง Hollyland VenusLiv Air ตัวเนี้ยให้อย่างละเอียดเลย ซึ่งเนื้อหามันอาจจะเยอะนิดนึงสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะรู้เรื่องไหนของกล้องตัวนี้เนี่ยลองกดดูที่รายละเอียด description ของคลิปนี้นะครับ แล้วก็ข้ามไปที่วินาทีนั้นเพื่อหาคำตอบที่เราต้องการได้เลย สวัสดีครับ ผมไอจาก Aiman Studio ในคลิปนี้ครับ ไอจะมารีวิวกล้อง Hollyland VenusLiv Air เป็นกล้องสำหรับไลฟ์สดได้ในตัวนะครับ ที่มีความเด่นคือเรื่องของความคมชัดในภาพที่ได้ อย่างที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่นี้เลยนะครับ ความละเอียดสูงถึง 4K 30 frame per sec นะครับ หรือ 50 ล้านพิกเซล ด้วยกับกล้องที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมเล็กๆ แบบนี้ และสามารถไลฟ์ได้ในตัวนะครับ จังหวะแรกที่ไอเห็นกล้องตัวนี้นะครับ มีความเอ๊ะและตกใจเลย คือทีมงานของไอกำลังทดสอบไลฟ์อยู่ ตอนนั้นเปิดมาเห็น เอ้ย ภาพนี้ไม่เคยเห็นมาก่อน คือเห็นครั้งแรกรู้สึกเอ๊ะเลยว่าทำไมภาพมันคมชัด แล้วก็แตกต่างจากที่เคยเห็นไลน์ไปถามอันนี้คือถ่ายจากกล้องอะไร ทีมงานก็บอกนี่คือกล้องรุ่นใหม่ที่จะให้ผมรีวิวในวันนี้แหละนะครับ มันเป็นที่มาที่ผมมานั่งตรงนี้ กล้องเล็กๆ แบบนี้หน้าจอแค่ 3 นิ้วอาจจะมองว่าเฮ้ยมัน control ยากหรือเปล่า โดยเฉพาะถ้าวางกล้องห่างออกไป เราจะมาควบคุมกล้องตัวนี้ยังไง ต้องบอกว่าเขาออกแบบให้สามารถควบคุมผ่านแอปบนมือถือได้ นี่นะครับเป็นหน้าจอ Live View ที่เราสามารถเห็นภาพสดๆว่าเฮ้ยผลลัพธ์มันเป็นยังไง และที่เหนือไปกว่านั้นเนี่ยคือเราสามารถปรับตั้งค่าต่างๆ ได้ ในเรื่องของภาพแสงสีเสียง บนมือถือนี่เลยนะครับว่าต้องการเพิ่มความสว่าง ปรับโทนสี ปรับ skin tone ต่างๆเนี่ยค่อนข้างปรับได้เยอะเลยนะครับ และนอกจากนี้นะครับก็ยังสามารถปรับตั้งค่าต่างๆ ผ่านโปรแกรม Holy Studio บนคอมพิวเตอร์ได้อีกด้วยนะครับ ใช้งานได้ 3 โหมดครับ ก็คือ 1 ใช้ในโหมด UVC คือทำหน้าที่ในการส่งภาพจากกล้องเข้ามาในคอมพิวเตอร์ เพื่อไลฟ์ในระบบ OBS หรือว่าส่งภาพมาบันทึกในคอม ในโหมดไลฟ์ผ่านระบบ RTMP ก็คือไม่ว่าบน YouTube หรือบน Facebook นะครับ เรา create RTMP เนี่ยแล้วเอารหัสมากรอกในกล้องตัวนี้ แล้วก็สามารถไลฟ์สดจากกล้องเนี่ยขึ้นเซิร์ฟเวอร์ YouTube หรือ Facebook ได้เลย และแบบที่ 3 ครับ คือใช้งานลักษณะของการบันทึกวิดีโอในตัวกล้องที่สามารถใส่ SD card Memory ได้ แล้วก็บันทึกเข้าไปในนั้นได้เลย กล้องตัวเล็กๆ แค่นี้ ความคมชัดละเอียดแบบนี้สามารถตั้งค่ากล้อง ปรับฟิลเตอร์ ปรับ preset ต่างๆ ได้ในเรื่องของ skin tone เนี่ยคือทำได้ดีมาก ในรายละเอียดในการใช้งานแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวไอจะมารีวิวให้อย่างละเอียดครับ เรามาดูที่อุปกรณ์ภายนอกก่อนในสิ่งที่เราจับต้องได้เห็นกันนะครับ ก็คือพอร์ตในการเชื่อมต่อเนี่ยว่าสามารถ Input และ Output อะไรออกมาได้บ้าง ต้องบอกว่ากล้อง Venus Live Air ตัวเนี้ยออกแบบมาให้เราใช้งานง่าย ถ้าเทียบกับรุ่นก่อนหน้านี้คือ Venus Live V2 จะมีฟังก์ชันลูกเล่น และพอร์ตการเชื่อมต่อเนี่ยที่เยอะกว่านี้ แต่มารุ่นนี้เนี่ยมันกลายเป็นความชอบ แล้วก็รู้สึกว่ามันตอบโจทย์มากขึ้นสำหรับคนที่อยากจะไลฟ์ง่ายๆ มันต้องใช้ง่ายเข้าใจง่ายเรียนรู้เร็วด้วย เพราะฉะนั้นการที่เขาเนี่ยตัดพอร์ตที่ไม่จำเป็นออก แล้วก็ในโปรแกรมของเขาในแอปของเขาเนี่ยที่ให้เหลือฟังก์ชันที่จะใช้จริงๆ ไม่ได้มีปุ่มเยอะแยะมากมายเนี่ยมันยิ่งทำให้เราสามารถเข้าใจและเรียนรู้ได้เร็วนะครับ อันนี้บอกก่อนเลยว่ามันคือหนึ่งในลักษณะของ Venus Live Air เหมือนกัน ในราคาที่ก็ถูกลงมาครึ่งหนึ่งด้วย พอร์ตที่ด้านหลังของเขาจะมีหลักๆอยู่ 6 พอร์ตนะ ก็คือ 1 HDMI output นะครับ ตัวนี้ทำหน้าที่ในการส่งสัญญาณภาพออกมา เพื่อออกในหน้าจอมอนิเตอร์นะครับ ด้านล่างถัดมาก็จะมีพอร์ต LAN ในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่านสาย LAN จริงๆ เราสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่าน Wi-Fi ก็ได้ ซึ่งพอร์ต LAN ก็อาจจะมีความเร็วที่เสถียรแล้วก็เร็วกว่า ถัดมาด้านล่างจะเป็นพอร์ต DC สำหรับเชื่อมต่อเลี้ยงไฟ เขาจะมาพร้อมกับอะแดปเตอร์ 12 โวลต์นะครับ เสียบพอร์ต DC ตรงนี้แล้วก็หมุนล็อกได้นะครับ ซึ่งกล้องตัวนี้เคลมว่าสามารถใช้งานได้ 24/7 คือเปิด 24 ชั่วโมงทั้งสัปดาห์ก็สามารถไลฟ์ได้ต่อเนื่องโดยที่กล้องไม่ร้อน เพราะมีระบบระบายความร้อนที่พิเศษนะครับ ยิ่งอยู่ในห้องแอร์เนี่ยยิ่งไม่ต้องกังวลเลยครับกำลังเป็นที่นิยมนะครับในการไลฟ์ทั้งวันทั้งคืนนะครับเป็นกระแสมาแรงมาก ซึ่งกล้องตัวเนี้ยก็รองรับตัวเนี้ยจะไม่มีแบตในตัวหรือไม่สามารถต่อแบตเตอรี่กล้องนอกตรงเข้าไปที่ตัวกล้องตัวเนี้ยเหมือนกับ Venus Live V2 ตัวเวอร์ชันก่อนได้ แต่ถ้าเราต้องการต่อแบตข้างนอกเพื่อมาเลี้ยงจริงๆเนี่ยจริงๆก็สามารถ adapt ได้นะ โดยใช้แบต V-mount ซึ่งเราอาจจะต้องมีสายแปลงหน่อย สายแปลง D-Tap to DC ที่แปลง voltage มาแล้วให้เป็น 12 โวลต์นะครับ ตรงนี้ระมัดระวังหน่อย อย่าเอาสายอะไรก็ไม่รู้มาที่แบบไม่ได้มีตัวแปลงที่สายนะ มันอาจจะทำให้บอร์ดของกล้องเนี่ยเสียหายเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้ครับที่ด้านขวาเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นพอร์ต UVC นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับสายเลย USB Type C to Type A ต่อเข้าไปเพื่อส่งสัญญาณภาพจากกล้องเข้าไปในคอมพิวเตอร์ได้ ในลักษณะของเว็บแคมเลย โดยที่ไม่ต้องผ่าน Capture Card อันนี้ก็เป็นอีกจุดเด่นหนึ่งของกล้องตัวนี้นะครับ ถัดมาจะมีอีกพอร์ต Type C หนึ่งนะครับ ตรงนี้จะสามารถนำไมค์ Type C มาต่อได้เลยนะครับ หรือถ้าเราต้องการที่จะใช้ไมค์ไร้สายที่เป็นพอร์ตแจ็คก็ใช้ได้เช่นกัน เพราะเขาจะมีพอร์ต AUX input ต่างหากนะครับ เป็นพอร์ตแจ็ค 3.5 ตรงนี้เราสามารถใช้ Audio Interface ต่อเข้าอีกพอร์ตหนึ่งข้างล่างได้เช่นกัน นอกนี้ก็จะมีปุ่ม power นะครับสำหรับใช้เปิดปิดกล้องแยกต่างหาก body ภายนอกนะครับในพอร์ตการเชื่อมต่อหลักๆ ก็จะมีประมาณ 6 พอร์ตนี้ ในส่วนฟังก์ชันอื่นๆนะครับก็จะมีรูสกรู1/4 ทั้งด้านข้างและด้านใต้นะครับเพื่อ support การใช้งานได้ ทั้งแนวตั้งและแนวนอนเลย จบในตัวนะครับ ซึ่งมันหมายความว่าเราสามารถใช้ขาตั้งกล้องธรรมดาธรรมดาเนี่ยก็สามารถที่จะรองรับน้ำหนักตรงฐานกล้องที่อยู่ตรงกลางเลย คือแบบมันจะไม่ต้องเอียงมาด้านข้างอย่างเงี้ยขาตั้งมันก็อาจจะแบบต้องรับน้ำหนักแกว่งไม่ได้ balance อะไรเงี้ยครับ นอกนี้ก็เป็นเรื่องของหน้าจอนะ อย่างที่บอกไปว่าขนาดของเขาเนี่ย3นิ้วไม่ได้ใหญ่มาก แต่มันก็โอเคตรงที่ว่าเราสามารถมอนิเตอร์ภาพพร้อมกับควบคุมกล้องตัวนี้ทั้งหมดผ่านมือถือได้ แล้วควบคุมผ่านคอมพิวเตอร์ได้อีกนะครับ ตรงนี้มันก็เป็นจุดที่โอเค ไม่เป็นไรจอมันจะเล็กก็ช่างมันแลกกับกล้องที่มันก็เล็กเหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นข้อจำกัดที่มีเหตุผลของข้อดีในตัวของมันนะครับ แล้วก็เป็นหน้าจอที่สามารถ touch screen ได้ในการ control ปรับตั้งค่าจิ้มนู่นนี่นั่นต่างๆนะครับ คือจิ้มได้เลยจบ และที่ด้านบนตัวกล้องฝั่งด้านขวานะครับ ก็จะมีปุ่มสีแดงเขียนว่า REC นะครับ คือปุ่ม Record เราสามารถกดปุ่มเนี้ยเพื่อ Record วิดีโอจากตัวกล้องได้เลย ถัดมาด้านล่างก็จะมีช่องใส่ SD card นะครับสำหรับบันทึกวิดีโอเข้าไปใน Memory ได้เช่นกันครับ ในฟังก์ชันที่เห็นจากภายนอกและพอร์ตเชื่อมต่อเนี่ยรวมๆก็จะมีแค่ประมาณนี้เท่านั้นครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกล้อง Venus Live Air ตัวนี้นะครับ ในเรื่องของฟังก์ชันและโหมดการใช้งานต่างๆ เดี๋ยวมาดูที่ตัวกล้องกันเลยนะครับ อันนี้คือหน้าตาของเมนูของกล้องนะครับ ที่เป็นหน้าแรกเปิดมาจะเห็นหน้าตาแบบนี้เลย ซึ่งบอกเลยนะครับว่าในการใช้งานเนี่ยไม่มีอะไรซับซ้อนเลย ไม่ได้มีเมนูเยอะแยะอะไรมากมายนะครับ มีปุ่มให้กดแล้วก็มีโหมดให้เลือกอยู่แค่ 3 โหมดเท่านั้นเอง อันดับแรกเราจะต้องเลือกโหมดการใช้งานก่อน ซึ่งปุ่มนั้นเนี่ยจะอยู่ที่ด้านซ้ายบนนะครับที่เป็นแบบสี่เหลี่ยมเนี่ยที่มี 4 จุดอะกดเข้าไปเลย จะมี 3 โหมดให้เลือกใช้งาน โหมดแรกที่เขียนว่า UVC Streaming เนี่ยคือการใช้งานในโหมดที่ส่งภาพจากกล้องเข้าคอมต่อเลยนะครับ สาย USB-C ที่หลังกล้องเข้ามาในพอร์ต USB Type A ที่โน้ตบุ๊ก จากนั้นเราสามารถใช้โปรแกรม OBS หรือ vMix หรือ TikTok Live Studio ถ้าเราจะไลฟ์เข้า TikTok นะครับ เราจะต้องใช้งานในโหมดนี้แหละ เพราะกล้องตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีแอปในตัวนะครับ Venus Live Air จะไม่เหมือน Venus Live V2 หรือเครื่องไลฟ์สำเร็จรูปแบบอื่น ๆ ที่เขาอาจจะมีแอปในตัวกล้อง การที่เราจะไลฟ์ผ่านแพลตฟอร์มต่าง ๆ ได้เนี่ย มันทำได้ 2 แบบ คือ 1 ไลฟ์ผ่าน RTMP ซึ่ง RTMP เนี่ยจะ generate ได้เฉพาะ Facebook YouTube Twitch บางแพลตฟอร์มเท่านั้นที่ generate RTMP ได้ แต่ TikTok นะครับ เป็นแอปที่ generate RTMP ไม่ได้แล้ว จะมีแค่เฉพาะบาง Account เก่าๆ เท่านั้นที่มีผู้ติดตามเยอะๆ อาจจะเป็น Account ที่ generate RTMP ได้อยู่ แต่โอเคครับ ไม่เป็นไร ถ้าเรา generate RTMP ไม่ได้ อย่างเช่นแอป TikTok เนี่ย เราก็ต้องใช้วิธีนี้ครับ คือใช้งานในโหมด UVC Streaming คือการต่อสายจากกล้องเข้ามาในคอมพิวเตอร์นะครับ จากนั้นเนี่ยภาพมันจะถูกส่งเข้ามาในลักษณะเว็บแคม ให้ทำการโหลดโปรแกรม Holly Studio และเปิดโปรแกรมขึ้นมาครับ จะมีหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ใช้งานไม่ยากที่ด้านขวาสุดเนี่ยจะมีอยู่ 5 เมนู โปรแกรมเนี่ยสามารถใช้งานได้ทั้งบน Windows และ Mac สำหรับการใช้งานบน Windows นะครับ จะมีโหมด Beauty กับ Key Green Screen เพิ่มขึ้นมา ใน Mac จะไม่มี 2 โหมดนี้ ซึ่งในแอปเนี่ยจะทำได้หลายอย่างนะครับ ทั้งการปรับแต่งแสงสี แล้วก็ในโหมด Beauty หรือใส่ภาพกราฟิก Overlay ต่างๆ นานานะครับ ตรงเนี้ยมันจะมีฟังก์ชันลูกเล่นพื้นฐานสำหรับที่เราจะต้องใช้ในการ live stream ค่อนข้างครบ แล้วก็อาจจะเยอะกว่าหลาย ๆ แอป หลาย ๆ ผลิตภัณฑ์ บางแอปไม่มีด้วยซ้ำเดี๋ยวจะกลับมาพูดถึงโปรแกรมของมันอีกครั้งหนึ่งนะว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างในรายละเอียด สิ่งที่จะบอกเนี่ยก็คือเวลาต่อจากกล้องเข้าคอมเนี่ยให้เราใช้งานผ่านโปรแกรมของเขาตรงนี้ Holly Studio นะครับให้เรากดเข้ามาที่เมนูนี้ด้านบนนะครับที่เขียนว่า MoMA Live Cam แล้วให้กดเปิดขึ้นมาตรงนี้นะครับมันเป็นการทำการ Virtual Camera ครับก็คือการปล่อยภาพตรงเนี้ยออกไปเป็นเว็บแคมทีนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาภาพเนี่ยไปไลฟ์ใน TikTok Live Studio ได้แล้ว เปิดโปรแกรม TikTok Live Studio แล้วก็ Add Camera แล้วก็เลือกซอสนะครับจากโปรแกรมเนี่ยเข้ามาใช้ได้เลย ทีนี้ถ้าเราต้องการปรับภาพปรับแสงสี ปรับ Beauty Mode อะไรต่างๆเนี่ยก็มาปรับที่โปรแกรมนี้ มันก็จะส่งผลไปยัง TikTok Live Studio ในทันทีครับ หรือแม้แต่ถ้าเราไม่ได้ต้องการไลฟ์บน TikTok เราต้องการเอาภาพจากกล้องเนี่ยไปใช้ในโปรแกรมอื่น ก็ได้เช่นกัน ไม่ว่าจะประชุมออนไลน์ใน Zoom ใน Skype ในอะไรต่างๆนะครับ ทุกโปรแกรมที่สามารถ add webcam ได้ ก็จะสามารถ add ภาพเนี่ยจากโปรแกรม Holly Studio เนี่ยได้หมดเลยครับ อันนี้คือรูปแบบแรกในโหมดแรกของการใช้งานนะครับ เพิ่มเติมเพื่อความเข้าใจที่ชัดเจนอีกนิดนึงนะครับ ก็คือกล้องตัวเนี้ยสามารถส่งภาพเข้ามาในคอม เพื่อใช้งานได้ทั้ง 2 แบบเลยก็คือ 1 ส่งตรงเข้าไปโปรแกรมต่างๆ ได้เลยนะครับ ไม่ว่าเราจะเปิดโปรแกรม TikTok Live Studio OBS Skype Zoom Meeting ต่างๆเนี่ยมันก็จะมีกล้องตัวเนี้ยขึ้นมาให้เราได้เลือกแล้วใช้ภาพจากกล้องได้เลยแบบสดๆนะครับ หรือเราจะเปิดโปรแกรม Holly Studio ขึ้นมาก่อน แล้วเพื่อปรับแต่งแสงสีต่างๆเนี่ยแล้วก็ Virtual ภาพออกไป แล้วค่อยเอาไปเข้าโปรแกรมอื่นๆ ก็ได้ ซึ่งแบบนี้เนี่ยมันก็สามารถที่จะปรับฟิลเตอร์ต่างๆ บนความสามารถของโปรแกรมที่เขามีก่อน เราจะได้ภาพที่สวยขึ้นตามที่เราต้องการสำหรับการใช้งานโหมดที่ 2 นะครับ จะเป็นโหมด RTMP Streaming เป็นการไลฟ์สดผ่าน RTMP ซึ่งคอนเซปต์ของมันเนี่ยก็คือแพลตฟอร์มต่างๆ ที่สามารถ generate code RTMP ได้ใช้แค่มือถือนะครับ ไม่ต้องเปิดคอมเลยก็ได้ ซึ่งวิธีการเดี๋ยวทำไปพร้อมๆกันนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่เมนู RTMP ได้เลย จะมาในหน้าจอหน้าต่างอีกแบบหนึ่งนะครับ ด้านล่างเนี่ยเขียนว่า Start Live Stream ก่อนที่จะ Start Live Stream ได้เนี่ยเราจะต้อง add แพลตฟอร์มที่เราจะ live stream ก่อนนะครับ วิธีการก็คือกดที่ปุ่มข้างล่างนะครับ Streaming Platform จากนั้นก็คือกดบวกช่องทางที่เราจะไลฟ์จะมี QR code แสดงขึ้นที่หน้าจอของกล้อง ให้เราหยิบมือถือขึ้นมาสแกนได้เลยปุ๊บ จะมีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาในมือถือครับ ก็ให้เราเลือกว่าเราเนี่ยอยากจะ live stream ไปที่แพลตฟอร์มไหน จะมี YouTube Facebook Twitch แล้วก็ Other นะครับ Other เนี่ยก็คือน่าจะให้ใส่เป็นรหัส RTMP นั่นแหละ ที่เราต้องไป generate มาจากแพลตฟอร์มต่างๆ แต่สำหรับ YouTube Facebook Twitch เราสามารถกดเข้าไปเพื่อล็อกอินได้เลย ในการไลฟ์ด้วยความละเอียดสูงสุดเนี่ยก็ จะเป็นการไลฟ์บน YouTube นะ จะสามารถไลฟ์ได้ถึง 4K 30 เฟรม แต่ถ้าเป็น Facebook เนี่ย Account ส่วนใหญ่จะไลฟ์ได้ Full HD 1080 เท่านั้น ยกเว้นบาง Account ที่เป็น Creator ที่มีผู้ติดตามเยอะๆนะครับ ก็อาจจะสามารถไลฟ์ได้ความละเอียดสูงถึง 4K เลยก็ได้สำหรับ Facebook นะ พอเรากด Facebook เข้ามาเนี่ย เราก็ต้องทำการล็อกอินนะครับ กดยอมรับ กดดำเนินการต่อไปเรื่อยๆนะครับ ในหน้าจอ Facebook เนี่ยครับ ยอมรับทั้งหมดเลย แล้วมันก็จะเด้งมาที่หน้านี้ครับ ให้เราตั้งชื่อของไลฟ์ได้เลยนะครับผมจะเขียนว่า Aiman Venus Live กดโอเค I have read and agree นะครับ Save Submit again ตอนนี้เรียบร้อยแล้วอ่ะที่หน้าจอนะครับจะมีปฏิกิริยาบางอย่างนะครับ บอกว่า add success นะครับ add เรียบร้อยแล้ว ให้เรากด back กลับมาทีนี้เป็นชื่อไลฟ์เมื่อกี้ที่ผมกรอกขึ้นมาที่ตัวกล้องแล้วนะครับ ทีนี้กลับมาที่หน้าหลักมันจะมีด้านล่างเนี่ยเขียนชื่อไลฟ์ที่ผมได้กรอกในมือถือเมื่อกี้นี่แหละ Aiman Venus Live นะครับขึ้นมาแล้ว หมายความว่าเราสามารถกดปุ่มเนี้ยที่ด้านล่างเนี่ยเป็นชื่อไลฟ์เมื่อกี้แล้วกด start live streaming ได้เลย ทีเนี้ยถ้าเราเอากล้องตัวเนี้ยออกไปนอกสถานที่ขอแค่มีปลั๊กไฟเอากล้องต่อปลั๊กไฟ มีมือถืออีกเครื่องนะครับกดเชื่อมต่อไลฟ์ Facebook YouTube Twitch แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นที่ generate RTMP ได้ ก็สามารถไลฟ์ได้ในโหมดที่ 2 ครับ ถ้าเราใช้งานในโหมด RTMP เนี่ย มันจะไม่สามารถส่งภาพเข้าโน้ตบุ๊กได้นะ แต่ว่าเรายังสามารถดูภาพ Live View ผ่านมือถือได้ ซึ่งถ้าเราต้องการปรับตั้งค่าแสงสีเนี่ย ก็มาปรับที่เมนู Camera ตรงนี้ ในโหมด Smart มันคือโหมด auto นั่นแหละ ซึ่งมันจะมีแค่ Contrast Saturation แล้วก็ Sharpness ให้เราได้ปรับแค่นิดหน่อย นอกนั้นมันจะ auto ให้เรานะครับ ถ้าเราจะเอาละเอียดกว่านั้นใช้ในโหมด Pro นะครับ ถัดมาด้านข้างตรงนี้ จะปรับได้ละเอียดกว่านะครับ ปรับ Contrast Saturation Sharpness White Balance นะครับ ก็เลือกอุณหภูมิ ISO ชดเชยแสงความสว่าง Shutter Speed นะครับ ชดเชยแสง Aperture คือหน้าชัดหลังเบลอ ปรับได้เหมือนกัน ซึ่งการตั้งค่ากล้องในมือถือเนี่ยก็สามารถทำได้คล้ายๆกันนะครับ ปรับโทนได้แล้วก็ save preset ได้เหมือนกับในกล้องเลย การใช้งานในโหมด RTMP ครับ สามารถที่จะไลฟ์พร้อมกันได้สูงสุดถึง 2 ช่องทาง หมายความว่าเมื่อกี้เรา add ไปแล้วเนอะในการไลฟ์บน Facebook เราก็สามารถ add เพิ่มได้อีกนะครับ ด้วยการทำแบบเดิมเลย กดที่เมนูด้านล่าง Streaming Platform นะ จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาให้เรากดบวก จากนั้นทำเหมือนเดิมครับ เอามือถือเครื่องเดิมหรือเครื่องอื่นก็ได้นะ สแกน QR code นะครับ ทีเนี้ยก็เลือกแพลตฟอร์มที่จะไลฟ์ช่องทางที่ 2 นะครับ ทีนี้จะลองเลือก YouTube ดู จากนั้นก็ทำเหมือนเดิมล็อกอิน YouTube ต่างๆ นานานะครับ จากนั้นในกล้องเนี่ยก็จะมีเด้งอีกแพลตฟอร์มหนึ่งเพิ่มขึ้นมา เราก็แค่กดเลือกติ๊กถูกนะครับ ทั้ง 2 แพลตฟอร์ม จากนั้นก็กด Start Live Stream ได้เลย ทีนี้ภาพในกล้องของเราเนี่ยก็จะออกสู่ไลฟ์ทั้ง 2 แพลตฟอร์มพร้อมกันได้แล้วครับ ต่อไปโหมดที่ 3 นะครับ คือการใช้งานในโหมดถ่ายวิดีโอ หรือถ่ายภาพจากกล้อง Venus Live Air ตัวนี้นะครับ ก็คือเหมือนเดิมครับ เข้าไปที่เมนูที่กล้องเลย แล้วก็กดเมนูที่ 3 ที่เขียนว่า Shooting Save Photo หรือ Video to SD card คือในการใช้โหมดที่ 3 โหมดเนี่ยเราจะต้องเอา SD card Memory เสียบเข้าไปที่ด้านข้างของกล้องก่อนนะ จึงจะสามารถเข้าใช้เมนูนี้ได้นะครับ เมื่อเสียบ SD card แล้วก็กดเข้าไปก็จะมีหน้าตาแบบนี้ ซึ่งก็คล้ายๆกับ 2 เมนูที่ผ่านมานั่นแหละ แต่ว่าจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับ สังเกตเห็นได้เลยนะครับว่าเราสามารถที่จะกดปุ่ม Record Video บนหน้าจอ หรือจะกดที่ปุ่มบนตัวกล้องสีแดงๆตรงนี้ก็ได้ ก็จะมีเวลาเดินอัดวิดีโอเนี่ยเหมือนแอปกล้องทั่วๆไปนั่นแหละ แล้วเราก็สามารถกดเข้าในแกลเลอรี่เพื่อดูวิดีโอย้อนหลังได้ว่าเราถ่ายอะไรไปบ้างนะครับ ในการปรับตั้งค่าเนี่ยกดที่ตั้งค่าแสงสีได้เหมือนเมนูใน 2 โหมดก่อนหน้านี้เลยนะครับในการปรับแสงสีฟิลเตอร์ต่างๆ ถัดมาสามารถปรับ zoom in zoom out ได้ ถัดมาคือปรับ Resolution นะเนี่ยก็จะปรับ 4K Full HD 1080 720p ก็ปรับได้ Frame Rate ก็คือล็อกอยู่ที่ 30 เฟรม Bitrate อ่ะเอา recommend ที่เขาแนะนำนะครับ จะเอา Bitrate แบบสูงต่ำปรับได้ Encoding Format นะครับถ้าเลือกได้แนะนำเป็น H265 ดีกว่า คือยิ่งถ้าใครจะถ่ายคอนเทนต์แล้วเอาไปใส่ในมือถือ iPhone อย่างเงี้ยจะต้องเป็น H265 นะ เราจึงจะสามารถเปิดใช้ในแอป Gallery ของ iPhone ได้ เลือก H265 ไปเลยไม่เสียหาย ได้แล้วนะครับ กลับมาปุ๊บ 4K จะมีเลขบอกด้านบนเลยว่า SD card ที่เราใส่ไปเนี่ยจะสามารถบันทึกได้กี่ชั่วโมงนะครับเนี่ยจะบอกเลยว่าได้ 4 ชั่วโมง วางแผนในการถ่ายได้อีก ในโหมดนี้ก็สามารถใช้ได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนเลย ซึ่งเวลาที่เราพลิกกล้องตะแคงมาเป็นแนวนอนเนี่ยหน้าต่าง interface ของแอปเนี่ยมันก็จะพลิกกลับมาให้เหมือนกับเราเนี่ย rotate มือถือนั่นแหละ มันก็จะเปลี่ยนตามให้เลย ตอนนี้อยู่ในโหมดวิดีโอนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็สามารถเปลี่ยนโหมดมาถ่ายรูปได้ นี่แชะ อ่ะ ถ่ายรูปได้เหมือนกัน สรุปนะครับมันก็คือเป็นกล้องที่สามารถไลฟ์สดได้ถ่ายวิดีโอได้เหมือนกัน เอาไปตัดต่อก่อนหรือเอาไปโพสต์เลยเนี่ยก็สามารถใช้งานในลักษณะนี้ในโหมดที่ 3 ได้เหมือนกันครับ เดี๋ยวเราไปเจาะลึกถึงความสามารถในการปรับตั้งค่าแสงสีและฟิลเตอร์กันบ้างดีกว่านะครับ เอาให้มันรู้ไปเลยว่า Hollyland VenusLiv Air ตัวเนี้ยเจ๋งสักแค่ไหนนะครับในการปรับภาพดึงแสงสีเนี่ยให้มันสวยที่สุดเท่าที่ทำได้ ซึ่งต้องบอกว่ามันสามารถปรับได้ 3 ที่นะ ก็คือ 1 ปรับที่ตัวกล้องได้เลยนะครับ มันจะมีเมนูให้สามารถปรับ Basic Color Correction ได้นะครับ แล้วก็ 2 ปรับที่แอปบนมือถือเข้าแอปไปเชื่อมต่อกล้องง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็จะขึ้น Live View แบบนี้ ก็สามารถที่จะปรับผ่านหน้าจอตรงนี้ได้ ซึ่งเวลาที่เราปรับเนี่ยค่าในกล้องเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปตามนะครับ จะเห็นตัวเลขว่ามันเปลี่ยนตามเลย แล้วก็จุดที่ 3 ที่ปรับได้คือบนโปรแกรม Holy Studio ในคอมพิวเตอร์ที่โหลดมานะครับ แต่ย้ำว่าจะใช้งานได้เฉพาะในโหมด UVC เท่านั้น ในโหมดที่แบบจำลองว่ามันคือเว็บแคมอะส่งภาพเข้ามาในคอมพิวเตอร์ ก็สามารถปรับตั้งค่าต่างๆ ผ่านโปรแกรมในคอมได้ มันก็จะมีหน้าต่างเมนูแบบนี้เลยอย่างที่เห็นอยู่นี้เลยนะครับ ซึ่งย้ำว่าการใช้โปรแกรม Holy Studio ในคอมพิวเตอร์ที่เป็น Windows จะมีสิ่งที่ต่างและเพิ่มขึ้นมาจากการใช้งานผ่านแอปบนมือถือและบนกล้องนะครับ ก็คือฟังก์ชัน Beauty นั่นเอง จะต้องปรับผ่านโปรแกรมในคอมเท่านั้นนะครับ บน Holy Studio เดี๋ยวเราไล่ไปทีละ step อีกรอบหนึ่งกันดีกว่านะ ในเมนูแรกนะครับ Image Control Image Control นะครับ ก็จะสามารถปรับค่าพื้นฐานได้ค่อนข้างครบเลย เอาตั้งแต่การซูมเลยดีกว่านะครับ Focal Length เห็นไหมสามารถซูมเข้าไปแล้วเพื่อนๆสังเกตดูนะ ซูมเข้าไปแล้วภาพไม่แตกอะ่ะ เห็นเลยว่าใช้ไมค์รุ่นอะไรนะครับ แต่อาจจะมืดไปหน่อยนะ เราก็ลองปรับเพิ่ม ISO ดู เห็นไหมครับ เออ ถือว่าชัดนะ ซูมเข้าไปแล้วภาพแบบไม่ได้แตกขนาดนั้นนะ เดี๋ยวเอาสิ่งของดีกว่าลองเอาแว่นตา Ray-Ban สีดำ อันนี้คือซูมขั้นสุดเลยนะ อันนี้คือซูมเอาทั้งหมด ค่อยๆ zoom in เข้าไปนะครับ นาฬิกา นาฬิกานะครับ มีรายละเอียดเหมือนกัน ภาพมันอาจจะ over หน่อยนะครับ เพราะว่าไออาจจะปรับเยอะไปแล้ว นี่เห็นไหม มันก็ยังเห็นรายละเอียดพอสมควรนะ ถือว่าใช้ได้อะคือคงไม่สามารถเทียบกับการใช้กล้อง full frame เลนส์ระยะ 200 มิลขนาดนั้นนะครับ แต่ในกล้องราคา 18,000 มีทอนอะที่เป็นเหมือนเว็บแคมอะแต่ทำได้ขนาดนี้มันก็แจ๋วนะ มี anti flicker นะครับ ถ้าเราใช้งานในบรรยากาศที่มีไฟนีออนที่แบบถ่ายไปแล้วไฟมันกระพริบพึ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 บอย่างเงี้ยกระพริบในกล้องตาเราเห็นไม่กระพริบแต่กระพริบในกล้อง ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนั้นก็จะมี anti flicker นะครับ เป็นวิดีโอ format ที่เราเปลี่ยนได้ระหว่าง 60 หรือ 50 เฮิร์ตเปลี่ยนได้เลยนะครับ เพื่อหลบแสง flicker หรือว่าแสงกระพริบนะครับ ก็มีฟังก์ชันนี้ด้วย Aperture ก็คือค่า f นะครับ หน้าชัดหลังเบลอสามารถปรับได้นะครับ ชัดทั้งภาพแต่ภาพมืดลงหน่อยก็ไปปรับ ISO ชดเอา หรือ f ต่ำๆนะครับ f1 เนี่ยปรับได้เหมือนกัน Shutter Speed Auto ก็ได้ หรือจะล็อกค่าก็ได้ ISO White Balance นะครับ โทนเย็น โทนอุ่นนะครับโอ้ชดได้ค่อนข้างเยอะนะครับ โทนที่เราต้องการโทนไหนปรับได้หมด ปรับได้อย่างละเอียดเลยนะครับ Exposure นะครับ ชดเชยแสง แสงมืดแสงสว่าง Contrast นะครับ ความคม-2 อันนี้ไอว่าแบบกลางๆศูนย์เนี่ยมันก็ดีแล้วแหละ ภาพมันก็แบบนุ่มๆดี พอประมาณนะไม่คมไปไม่จืดไป saturation ความอิ่มของสี 15 ถ้าชอบสีสดๆก็ปรับขึ้นได้ อันนี้ก็สดไปเนาะนะถ้าน้อยไปมันก็อาจจะดูจืดๆนะครับ เมื่อกี้ที่ไอปรับใช้อยู่อยู่ที่ประมาณ 15 ส่วนตัวแล้วมองว่ากำลังดี แล้วก็ฟิลเตอร์ปิดเปิด อันนี้ปิดฟิลเตอร์ อันนี้เปิดฟิลเตอร์เนี่ยเพื่อนๆเห็นเลย ปิดเปิด อันนี้มันก็จะมีทั้ง recommend นะครับ ก็คือเป็น preset cool หรือว่า custom เอง อันนี้เป็น custom ซึ่งไอเนี้ยคืออีกหนึ่งข้อดีของไอ้กล้องตัวนี้ที่ชอบมาก ๆ เลย คือเขาสามารถที่จะปรับ skin tone เฉพาะจุดได้ ให้เราเอา eyedropper ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปแล้วก็จิ้มไปที่สีผิวของเรา จากนั้นเราก็สามารถปรับโทนของผิวได้ว่าจะให้เป็นแบบโทนอุ่นๆ เป็นแบบขาวอมชมพู หรือว่าแดงจัดไปเลย จะเอาสีแบบสดเข้มๆ หรือสีแบบอ่อนๆ สามารถปรับที่ saturation ได้นะครับ แล้วก็ความสว่างของสีผิวหรือว่ามืดไป สว่างไปนะครับ ถ้าปรับลงมาก็ไม่มี มันก็จะดูดิบๆไปนะครับ เราก็อาจจะปรับความสว่างขึ้นมาสำหรับสาวๆสาย beauty เนี่ยคงจะชอบเลยนะ เป็นกล้องที่เราสามารถที่จะตื่นมาไม่ต้องแต่งหน้าแล้วก็ไลฟ์ได้เลย แต่อย่าไปเผลอกดเอาฟิลเตอร์ออกแค่นั้นพอ ถ้าถามว่าเนียนไหม มันก็เนียนในระดับหนึ่งเลยนะ มันอยู่ที่เราปรับแล้วแหละว่าปรับเยอะเกินไปหรือเปล่า ก็แนะนำว่าปรับให้พอดี อันนี้คืออยู่ใน Image Control ในเมนูแรกเท่านั้นนะ ยังไม่ได้เข้าในเมนู Beauty เลยนะ ในเมนูที่ 2 ครับ FOV คือเมนูที่เราสามารถตั้งเฟรมภาพได้เป็น preset นะครับ เดี๋ยวทำให้ดูเลยดีกว่าครับ อันนี้คือ preset ที่ 1 คือเฟรมเต็ม เราก็กดเซฟเป็น preset ก่อนอ่ะเป็น preset นี้อยู่แล้วนะครับ เวลาที่เราจะตั้งเฟรมภาพเป็น preset ที่ 2 นะครับ ก็คือให้เราทำการซูม แล้วก็ขยับภาพได้ อย่างเช่นถ้าเรารีวิวแว่นตาตัวนี้อยู่ตรงนี้นะครับเป็นสินค้าเนี่ยเราสามารถขยับหน้าต่างมาที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ซูมเข้าไปได้ จากนั้นก็กดบวกเห็นไหมมันก็จะมี preset ที่ 2 คือตรงเนี้ยมันเป็นหน้าต่างในการสร้างซีน แต่ว่าเราจะต้องกดที่ซีนนั้นแล้วก็กดบวกให้เข้าไปในเมนูด้วยนะครับอ่ะทีเนี้ยในหน้าต่างการใช้งานจริงเนี่ยมันก็จะมี3ซีนและเวลาเราจะใช้เราก็กดตรงนี้ได้เลย ถ้าเราจะให้ไปซูมไปที่สินค้าก็กดได้เลย อย่างนี้ครับซูมไปที่หน้า เป็นภาพเต็ม เป็นไง ว้าววะยิ่งถ้าเราเนี่ยใช้เป็นแนวนอนใช่ไหมแล้วก็แบบอาจจะมีการสัมภาษณ์กัน 2 คน หรือรีวิวสินค้าที่มีสินค้าอยู่บนโต๊ะอย่างเงี้ยเราก็มาเซตตำแหน่งของเฟรมภาพไว้ก่อน 1 2 3 4 แล้วเราเนี่ยก็ส่งไลฟ์เนี่ยเข้าไปในแบบ TikTok Live Studio หรือไลฟ์ผ่าน OBS ก็ได้ จากนั้นตอนที่เราไลฟ์เนี่ยเราสามารถกดสลับภาพบนโปรแกรมนี้ได้เลย โดยที่ตากล้องเนี่ยไม่ต้องมาแบบ pan หรือว่าซูมที่กล้องเลย เราสามารถควบคุมได้เอง อันนี้ก็คืออีกฟังก์ชันหนึ่งที่มีอยู่ในโปรแกรม Holly Studio ของเขาเนี่ย ซึ่งไอมองว่าเจ๋งมากเลย ถัดมา Overlay นะครับ เมนูที่ 3 อันนี้เป็นเมนูที่เราสามารถที่จะเพิ่มรูปภาพหรือวิดีโอ Overlay เข้ามาได้ เพิ่มเป็นสติ๊กเกอร์โปรโมชั่น อันนี้เป็นไฟล์ GIF นะครับ เขาก็จะเล่นแบบขยับดุกดิกนะครับ หรือเป็นรูปภาพนะครับ มันก็จะขึ้นมาบังจอเลยเราอาจจะลดไซส์เพิ่มรูปภาพเข้ามา อยู่ที่การประยุกต์ใช้แหละว่าเราจะ add อะไรเข้ามา ซึ่งการเพิ่มแบบนี้จะต้องใช้งานผ่านโปรแกรมในคอมพิวเตอร์นะครับ ถัดมาครับโหมด Beauty ที่บอกว่าใช้งานได้เฉพาะในคอมพิวเตอร์ ในโปรแกรม Holly Studio เท่านั้น ซึ่งในโหมด Beauty เนี่ยเราสามารถปรับ Skin Whitening นะครับ ปรับความสว่างที่สีผิวได้แต่จริงๆ มันก็อยู่ที่เราว่าปรับเยอะหรือน้อยแหละ ถ้าเราปรับให้มันพอดีเนี่ย เอ้ยมันดูดีมากเลยนะ Smooth Skin ก็คือความเนียนนุ่มของใบหน้านะครับ ซึ่งพอเวลาเราเซตเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะสร้างเป็น template ได้ แล้วก็แบบเปลี่ยนได้เลยนะครับ template ที่1อ่ะ template ที่ 2 นี่เห็นไหมแต่ละ template เนี่ยเราก็สามารถเซตแล้วก็เปลี่ยนแบบไวๆได้เนี่ยแล้วก็ตั้งชื่อได้ว่าเนี่ยสำหรับพี่ไอถ้าเรามีคนถ่ายวิดีโอรีวิวหลายคนนะครับแต่ละคน skin tone ก็อาจจะต่างกัน แล้วก็มาปรับให้เสร็จก่อนเลยของแต่ละคนตั้งชื่อไว้ เวลาเรามานั่งเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนเป็น template ของเราได้ แล้วก็ฟังก์ชันสุดท้ายครับ green screen อันนี้คือถ้าเราใช้ background ฉากเขียว มันคีย์ green screen ได้เลย ถ้าเกิดเป็นฉากสีน้ำเงินก็กดสีน้ำเงิน มันก็จะกัดสีน้ำเงินออกไป ซึ่ง background ต่างๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะเพิ่มได้ เฮ้ย key green screen ได้ค่อนข้างเนียนเหมือนกันนะ ในการปรับตั้งค่าบนโปรแกรม Holy Studio เนี่ยก็จะทำได้ทั้งหมดประมาณนี้เลย และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของกล้อง Hollyland VenusLiv Air นะครับ สามารถใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็ตอบโจทย์ในการทำงานคนเดียว ไม่ต้องลุกไปลุกมาสามารถมอนิเตอร์ภาพบนมือถือได้เลย แถมยังสามารถปรับตั้งค่าแสงสี แล้วก็ปรับ zoom in zoom out บนมือถือได้อีก ไม่ต้องซื้อตัวส่งสัญญาณ wireless ไม่ต้องซื้อตัวอุปกรณ์ controller อะไรเพิ่มเติมหลาย ๆ อย่าง ช่วยประหยัดไปได้หลายอย่าง แถมยังได้ภาพที่คมชัดในการไลฟ์ที่จะได้แบบผิวสวย ๆ สาย beauty blogger skincare นะครับ ตอบโจทย์แล้วอ่ะ น่าจะเป็นกล้องที่ชัดที่สุดตอนนี้แล้ว เท่าที่เราจะเคยประสบพบมา ไม่ได้ไปเทียบกับกล้อง pro กล้อง mirrorless นะ เราสามารถมอง Hollyland Live Air เนี่ยเป็นเหมือนเว็บแคมตัวหนึ่งก็ได้ มันเป็นกล้องที่แบบส่งภาพเข้ามาในคอม มันเก่งกว่านั้นก็คือสามารถไลฟ์ได้ในตัวด้วยในรูปแบบ RTMP หรือใช้ record บันทึกวิดีโอเข้าใน SD card ในตัวได้ด้วย แล้วในราคา 18,000อะซึ่งหลาย ๆ คนอาจจะเคยซื้อเว็บแคมราคาหมื่นกว่า เพราะอยากได้ความคมชัดของเว็บแคม เฮ้ย แต่มันสู้ Hollyland VenusLiv Air ไม่ได้เลยนะ ที่แบบได้ 4K 30 การปรับที่ไม่ได้กักไม่ใช่ปรับแค่ white balance แต่สามารถจิ้ม eyedropper ไปที่ skin tone เฉพาะจุดสี แล้วก็สามารถปรับ saturation ปรับ exposure brightness ของสีนั้นๆ ผลลัพธ์ที่ออกมาอย่างที่ทุกคนเห็นอยู่สำหรับไอถือว่าว้าวแล้ว ในสไตล์ภาพตอนเนี้ยที่แบบไฟยังไม่ได้จัดเต็มทั้ง background นะครับ มันยังมีจุดที่เป็นเงาในการจัดแสงด้วย แต่กล้องตัวเนี้ยก็สามารถจัดการ noise ออกมาได้ค่อนข้างดี มันก็คือฟังก์ชันที่เขาเคลมมาด้วยแหละนะครับ มี AI noise remover นะครับ คือจัดการในเรื่องของ noise ให้ในตัวนะครับ ด้วยกับซอฟต์แวร์ของเขาด้วย เนี่ยหยิบสินค้าขึ้นมา ก็โฟกัสได้เลย ที่เวลาเราไลฟ์สดเนี่ย เราต้องการแค่ไม่กี่อย่างแหละ ภาพสวย skin tone ดี โฟกัสไว นี่คืออีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ต้องการไลฟ์ง่ายๆ ถ้าเรามีมือถือเครื่องเดียว แล้วเราอยากจะไลฟ์ให้มันต่างไปจากเดิม ชัดกว่าการใช้กล้องบนมือถือ เราไลฟ์ใน 4K คือแน่นอนว่าต่อให้เราซื้อ iPhone 17 Pro Max มาแล้วกล้องมันดีแค่ไหน แต่การไลฟ์ผ่านแอปบนมือถือเนี่ย ก็จะถูกจำกัดความละเอียดอยู่ที่ 720p เท่านั้น มันไม่ไป Full HD นะครับ มันเป็นข้อจำกัดของแอปพลิเคชันที่ไลฟ์บนแอปมือถือ แต่ถ้าเราต้องการไลฟ์ได้ Full HD 1080 อ่ะ การไลฟ์ผ่านกล้อง Hollyland ในระบบ RTMP มันทำได้ มันได้ความคมชัดอีกระดับหนึ่งเลย ขึ้นภาพเปรียบเทียบมาให้ดูเลยนะครับ ภาพของ Full HD กับภาพ 720p ไม่ต้องไปดูบนหน้าจอขนาดใหญ่หรอก ไม่ต้องไปดูในทีวีขนาดใหญ่ที่บ้านหรอก ดูในมือถืออ่ะก็เห็นความแตกต่างแล้วระหว่าง Full HD กับ 720p เพราะฉะนั้นกล้องตัวนี้มันสร้างความแตกต่างได้อย่างแน่นอน ไม่ได้บอกว่า Hollyland VenusLiv Air จะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับคนที่ต้องการไลฟ์นะสำหรับคนที่ต้องการอุปกรณ์ประมาณเนี้ยกล้องตัวเดียว มือถือเครื่องเดียว ออกไปไลฟ์ที่ไหนก็ได้เสียบปลั๊กอ่ะก็สามารถทำได้ แต่ข้อจำกัดของมันก็คือ 1 TikTok สำคัญมาก แต่ตัวเนี้ยไม่ได้มีแอปในตัวที่จะล็อกอิน TikTok แล้วไลฟ์ได้ ก็ต้องพกโน้ตบุ๊กไปอีกเครื่องหนึ่งเพื่อเปิด TikTok Live Studio แล้วก็ส่งภาพจากกล้องเข้ามาไลฟ์ข้อจำกัดที่ 2 ก็อาจจะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่ที่เราจะต้องไปไลฟ์ในสถานที่ที่มีปลั๊กไฟเท่านั้น แต่ผมว่ามันก็เทียบได้กับในรูปแบบอื่นๆ มันก็ต้องเสียบปลั๊กไฟเหมือนกันนั่นแหละนะเวลาจะไลฟ์มันไม่ใช่สามารถถือไปกับมือถือแล้วไลฟ์ได้เลยต้องหาปลั๊กในการเสียบเลี้ยงไฟของกล้องนะครับนอกนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของกล้องเนี่ยที่มันก็เป็นกล้องสำเร็จรูปอะแต่มันก็เทียบไม่ได้กับกล้องโปรนะที่เราสามารถเลือกเซ็นเซอร์ที่มันดีกว่านี้ได้ ในการปรับตั้งค่าที่มันอาจจะละเอียดมากกว่าสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่สนใจอยากจะทดลองทดสอบลองเล่นกล้อง Hollyland VenusLiv Air ตัวนี้นะครับ เชิญได้ที่ Aiman Studio เปิดทุกวันอยู่ที่รามคำแหง 100 นอกนี้นะครับไอก็มีบริการจัดเซตไลฟ์สตูดิโอสำหรับถ่ายภาพถ่ายวิดีโอและ live stream อย่าลืมกดติดตามไอเพื่ออัปเดต gadget และสาระดีๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ